รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
MCOT Family ร่วมกับแมวขยันดี ขอเสนอ
ทุ่งซาทุ่งซามาลั่นทุ่ง ปู่ย่าตายายมาเล่านิทาน ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย ปู่ย่าตายายมาเล่านิทาน ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการทุ่งซ่าวาไรตี้ ใช่แล้วค่ะ เราพบกันแบบนี้นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เลย 6:30 นทาง MCOT Family ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีสมาชิกใหม่ด้วย ต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ เย้สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อเกตครับ
น้องเกตใช่ไหม
ครับ
วันนี้มาวันแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
สู้ตายไหม
สู้ครับ
ขอให้ไป โอเค ส่วนวันนี้สมาชิกอื่นๆ มีใครมาบ้างรายงานตัวหน่อยค่ะ
พัตเตอร์ครับ น้องเจเจค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ
เอาละค่ะ ก็วันนี้นะคะแน่นอนพี่โบลิ่งมีนิทานทุ่งซ่าน่ารักน่ารักมาฝากน้องๆกันอีกแล้ว แต่ว่านิทานเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อเล่าให้กับลูกหลานฟังถูกไหมบางทีเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีการเอาเรื่องราวไปผนวกกับสถานที่ต่างๆ ด้วยนะ เช่น เวลาเราไปทะเลเราจะเคยได้ยินว่าภูเขาลูกนี้เนี่ยมีที่มายังไง เคยได้ยินไหมภูเขาไหนหรือว่าเกาะไหนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับผู้คนในชุมชนมากๆ เขาก็มักจะเอาเรื่องราวเนี่ยไปผูกเข้ากับเรื่องกับสถานที่เหล่านั้น
กับความเชื่อ
ใช่แล้ว วันนี้ค่ะพี่วลิงมีนิทานหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นนิทานจากภาคใต้ค่ะมาเล่าให้ฟัง อยากชมกันหรือยังคะ
อยากค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมนิทานเรื่องนี้กันนะคะ เกี่ยวพันกับตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงกับเรื่องขุนนางบ้านพร้าวค่ะ เย้
ทุ่งซาทุ่งซามาลั่นทุ่ง
ช่วง นิทานทุ่งซ่าเรื่องที่1ส่งเสริมนิทานโดย สถาบันสื่อเด็กและเยาวชน
ทุ่งซา
ตอน ขุนนางบ้านพร้าว
ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย ทุ่งซา
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง มีชาวบ้านชื่อว่านายเทสาได้ทำคุณงามความดีจนทางราชการแต่งตั้งให้เป็นท่านขุนคเนศพยอมวัน และยังมอบช้างประจำตำแหน่งให้อีกด้วย เราดีใจกับท่านด้วยจริงๆ ได้เป็นถึงท่านขุนแห่งบ้านพร้าว
<laughs> ขอบใจท่านมากเลยนะ
ข่าวของเขาแพร่สะพัดไปทั่วทำให้ชาวบ้านต่างมารอต้อนรับ
ท่านขุนท่านขุนเฮ้ยก็จังเลยค่ะ
นั่นมันท่านขุนคนใหม่นี่นะดูดีมีราศีน่าดูเลยเนอะขี่ช้างกลับมาซะด้วยอ่ะ
ใช่ใช่แถมยังเปลี่ยนชื่อใหม่สโก้หรูทีเดียวเมื่อเทสาเดินทางกลับมาถึงบ้านด้วยความดีใจเขาจึงรีบตะโกนเรียกภรรยาให้รีบลงมาต้อนรับที่หน้าบ้าน
รำไพ ลงมารับพี่ข้างล่างหน่อยสิมาตักน้ำในตุ่มล้างเท้าให้พี่หน่อยด้วยนะ
อะไรของเองเนี่ยทุกวันก็ทำเองได้ทำไมวันนี้ถึงไม่ทำเอง
พี่จะทำเองได้ยังไงเล่าตอนนี้พี่ไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาแล้วนะพี่นะเป็นถึงท่านขุนคเนศพยอมวันเชียวนะ
หลงตัวจริงๆอ่ะมาจะล้างให้
รำไพรู้สึกแปลกใจในความเปลี่ยนไปของสามีแต่ก็ยังคงไม่พูดอะไรไป
มา Very good very good ลำไพวันนี้พี่มีความประสงค์จะกินข้าวนอกชานเรือนรับรองแขกน้องยาหยีของพี่เตรียมสำรับอาหารอย่างดีมาให้พี่เถอะนะ
ทำไมเองต้องพูดเป็นทางการขนาดนั้นฮะแปลกคนจริงๆและทุกทีก็นั่งกินข้าวในครัวนึกยังไงต้องออกไปกินข้าวเรือนรับแขก
เจ้านี่ช่างไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่นะไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาและเป็นขุนมียศมีตำแหน่งจะให้ไปนั่งกินในครัวได้ยังไงกันล่ะโอ้ยแล้วก็อย่าเรียกพี่ว่าเอ็งอีกนะให้เรียกพี่ว่าท่านขุนเข้าใจไหมแม่รำไพยอดขมงอิ่มของพี่ไม่ได้ไม่ได้นั่งไม่ได้เจ้าจะมานั่งกินข้าวร่วมกับพี่ไม่ได้หรอกนะเจ้าเป็นเพียงราษฎรธรรมดาธรรมดาจะมากินร่วมกับขุนไม่ได้กินเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ราษฎรถึงจะกินข้าวได้คนละชั้น
ดูมันพูดจาเข้าสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะจัดให้หนักเลย
เมื่อรำไพได้ยินดังนั้นก็นึกโกรธจึงนึกอยากสั่งสอนสามีเจ้ายศเจ้าอย่างให้ได้สำนึกซะบ้าง
เจ้ากางมุ้งเสร็จแล้วทำไมถึงไม่เรียกท่านขุนอย่างข้าให้ไปนอนฮะ
ก็เพราะว่าท่านเป็นถึงท่านขุนจะมานอนกับราษฎรอย่างฉันได้ยังไง ฉะนั้นท่านขุนนอนข้างนอกมุ้งนั่นแหละค่ะดีแล้วเจ้าค่ะเดี๋ยวจะไม่สมเกียรติ
โอ้ยร้อนจริงๆเลยโอ้โหยุงบังอาจมากัดท่านขุนได้ยังไง โอ้ยยุงกัดทั้งคืนเลยอะบังอาจกัดท่านขุนเดี๋ยวสั่งลงโทษไส้เข็ดเอ้าทำไมยังไม่เอาข้าวมาสักทีแล้วหิวท่านขุนหิว
ต้องขอประทานโทษจริงๆเจ้าค่ะวันนี้จัดสำรับให้ไม่ได้เพราะว่ามือราษฎรจัดอาหารให้ท่านขุนคนใหญ่คนโตเดี๋ยวจะเสียเกียรติท่านขุนคงต้องตักกินเองแล้วล่ะเจ้าค่ะ
เทสารู้ตัวในทันทีว่าทำผิดไปหลังจากวันนั้นเขาก็เลิกทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่างและตักข้าวกินเองเรื่อยมาไม่คิดรบกวนภรรยาของเขาอีกเลย
ลำไพจ๋าพี่ขอโทษพี่ลืมตัวไปอะนะต่อไปเนี้ยพี่จะไม่ทำอีกแล้วหรอนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะตัวเอง
รู้ตัวก็ดีแล้ว
แชร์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 
วันนี้จะเล่าเรื่องขุนนางบ้านพร้าวมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนำเพื่อเขาแต่งตั้งให้เป็นขุนกับบ้านเขาเรียกเมียมาล้างตาไว้ปีตา วันนี้เป็นขุนแล้ว
เจ้านี่ช่างไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่นะไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาและเป็นขุนมียศมีตำแหน่งไม่ได้ไม่ได้นั่งไม่ได้เจ้าจะมานั่งกินข้าวร่วมกับพี่ไม่ได้หรอกนะเจ้าเป็นเพียงราษฎรธรรมดาธรรมดา
ดูมันพูดจาเข้าสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะจัดให้หนักเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราจะมียศหรือมีตำแหน่งอย่างไร ยศตำแหน่งเขาแต่งตั้งไว้เพื่อให้ทำหน้าที่ อย่าลืมตัว
โอ้โหดูนิทานเรื่องนี้สิคะเพราะขุนนางถูกไหมทำตัวแบบนั้นในที่สุดก็เลยต้องหาข้าวกินเองน้องๆเคยได้ยินสำนวนว่าขุนนางบ้านพร้าวหาข้าวกินเองไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอเคยป่ะน้องเกดเคยไหม
เคย
เคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมแต่ไม่รู้ความหมายใช่ไหมคะหรือรู้ไหมไม่รู้นะฝั่งนี้เคยได้ยินไหมเอ่ย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยจริงๆมีสำนวนนี้อยู่ค่ะแล้วก็เรื่องที่เล่าเป็นนิทานเรื่องนี้ก็มาจากสำนวนนี้นี่แหละขุนนางบ้านพร้าวหาข้าวกินเองไหนดูซิใครได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้กันบ้างคะ สาวๆทำไม
เพราะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนศักดิ์ศรีคนอื่น
เป็นการเบียดเบียนศักดิ์ศรีคนอื่นคำนี้หมายความว่าไงคะเบียดเบียนศักดิ์ศรีคนอื่น
ก็ถ้าตัวเองเป็นใหญ่แล้วไป กดขี่ข่มเหงคนธรรมดาก็ไม่ดีว่าก็เป็นคนเหมือนกัน
ถูกต้องทุกคนมีศักดิ์ศรีของตัวเองใช่ไหมถึงเราจะมีตำแหน่งที่ใหญ่เราก็ไม่ควรไปดูถูกไปทำลายศักดิ์ศรีคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่
น้องๆคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมามีนิทานทุ่งซ่าอีกหนึ่งเรื่องมาฝากกันแต่ว่าจะสนุกแค่ไหนอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
ทุ่งทุ่ง
เย้
ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการทุ่งซ่าวาไรตี้กันแล้วนะคะช่วงนี้มีนิทานอีกหนึ่งเรื่องให้ได้ชมกันเป็นเรื่องราวของเจ้าลิงจักจัก โอ้ยมีลิงหลายตัวเลยที่นี่ไหนขอดูลิงพัตเตอร์หน่อย นี่ไอ้ ลิงพัตเตอร์นี่มันลิงอะไรเนี่ย ลิงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ตอบ
แต่มันน่าจะเป็นลิงอะเกตขอดูลิงน้องเกตหน่อยทำหน้าลิงหน่อยลิงทำ เจี๊ยกเจี๊ยกโอ้ยนี่ลิงตัวเล็กลิงจิ๋วใช่อ่ะฝั่งนี้ลิงฟ้าใส โอ้
เป็นผู้ชายเลย
ชิมแปนซีขอดูลิงเจเจหน่อย
เจเจจะเป็นอะไรเจเจก็เป็น
ลิงนักเต้นลิงนักเต้นแหมเต้นเก่งทีเดียวจริงๆลิงเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะแต่ว่าพูดถึงลิงแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงสัญลักษณ์บางอย่างของลิงเป็นไหม ก้นแดง ใช่ไหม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 
ลิงกินกระทอดกินแล้วนอนอะไรจริงๆ
เฮ้ยลิงก้นแดง
ไม่ต้องสังเกตก้นด้วย
ใช่ไหมโอ้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เวลาพี่ไปสวนสัตว์เนี่ยดูลิงทีไรเนี่ยสงสัยว่าพี่ทำไมลิงต้องก้นแดงแต่พี่โบลิ่งมีอีกหนึ่งเรื่องราวเขาเป็นเรื่องเล่าว่าทำไมลิงถึงก้นแดงอยากรู้ไหม อยาก โอเคถ้าอย่างนั้นไปติดตามกันนะคะนิทานจากภาคกลางเรื่องลิงก้นแดงค่ะ
ทุ่งซาทุ่งซามาลันทุ่ง
ช่วงนิทานทุ่งซ่าเรื่องที่2ส่งเสริมนิทานโดยสถาบันสื่อเด็กและเยาวชน
ตอน ลิงก้นแดง
ปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ย ทุ่งซา
ณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งลิงกับเต่าเป็นเพื่อนกันทุกวันทุกวันมักจะเดินออกไปหากินด้วยกันแต่วันนี้ทั้งสองตกลงกันว่าจะแยกกันหาอาหาร
วันนี้นะเราแยกกันไปแล้วกันเต่าเพื่อนข้า
โอ้ได้ข้าอยากเราไปหาอาหารแถวเนินเขานั่นเขาว่าที่นั่นมีต้นไม้ของกินเยอะเชียว
เจ้าเดินช้าอย่าออกไปไกลนักเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะ
ได้ข้าจะไม่ไปไกลจากเนินนั่นหรอก
เต่าไม่เคยออกนอกเส้นทางทำให้เต่ารู้สึกตื่นเต้นมันเดินสำรวจมาเรื่อยๆจนมาถึงดงมะลิออกดอกมากมาย
อร่อยจริงเลยหวาน ดอกไม้ที่เนี่ยทั้งหอมทั้งอร่อยเลยนั่นเนี่ย อุ้ยตายแล้วฉันเผลอผายลมออกมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ด้วยความที่เต่ากินมากเกินไปมันจึงผายลมออกมาดังลั่นส่งกลิ่นมะลิฟุ้งกระจายไปทั่วพระราชาได้กลิ่นผายลมของเต่าแล้วรู้สึกหอมชื่นใจจึงตะโกนถามออกไป
นั่นเสียงผายลมของใครออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ ของข้าเองพระเจ้าข้า
เจ้าเองหรือที่ผายลมแล้วทำไมกลิ่นผายลมของเจ้ามันถึงมีกลิ่นหอมหอมแบบนี้
คือ กระหม่อม
เจ้าไม่ต้องตอบแล้วนะแต่ข้าชอบวังข้ามีแต่กลิ่นหอมของดอกมะลิอย่างนี้ข้านะจะตบรางวัลให้เจ้า
พระราชานำทองคำมาแปะไปที่ก้นของเต่าเต่าภูมิใจกับรางวัลของพระราชามากมันเดินอวดก้นทองไปทั่วเมือง
โอ้ข้ากลับมาแล้วเจ้าลิงเพื่อนยาก
ทำไมเจ้าไปนานนักอ่ะ ทำไมก้นของเจ้าถึงมีสีทองแบบเนี้ยเจ้าได้มันมาได้อย่างไรกันน่ะข้าอยากได้บ้างอ่ะ
เต่ากลัวว่าลิงจะมีก้นสีทองเหมือนตัวเองมันจึงคิดโกหกลิง
วันนี้ข้าไปหาของกินแถวบ่อน้ำนะมีสัตว์น้ำตายเยอะไปหมดเลยข้าก็เลยกินเข้าไปทำให้ข้าผายลมออกมาแล้วพอดีพระราชาเดินทางมาเจอพอดีนี่พระราชาทรงพอพระทัยนะที่ข้าผายลมพระราชาจึงมอบทองอันนี้ให้กับข้านะสิเป็นยังไงอะ
เพราะความโลภลิงอยากได้ทองจึงรีบวิ่งไปที่บ่อน้ำทันที มันเก็บทุกอย่างที่เน่าเสียเข้าปากจนเต็มท้อง แล้วรีบวิ่งเข้าเมืองทันที
ก้นสีทองก้นสีทองข้าอยากมีก้นสีทอง
ลิงแอบเข้าไปในสวนของพระราชา และรอจนพระราชาเสด็จออกมา และมันก็ผายลมออกมาดังสนั่น กลิ่นเหม็นเน่าลอยไปทั่ว
โอ้โห ใครบังอาจผายลมในสวนของข้า
ลิงพระเจ้าข้าโหเจ้าลิงอยู่นั่นนะ
ทางนี้ทางนี้ข้าเองข้าเอง ไปจับตัวมันมา
ได้ตัวแล้วพระเจ้าข้า
หม่อมฉันอยากได้ทองที่ก้นพะยะค่ะ ทำไม เจ้าบังอาจมาผายลมในวังของข้าแบบนี้ต้องเอาตัวไปลงโทษ ไม่จริงข้าผิดไปแล้ว ทองอะไรของเจ้าเนี่ยทำไมถึงอยากได้ทองแล้วแต่มาผายลมในวังของเราเนี่ยนะ ข้าอยากได้ก้นสีทองเหมือนเพื่อนของข้าข้าจึงไปเก็บของเน่ามากินเพื่อให้ผายลมดังๆ เอ้ยเจ้าโดนเพื่อนเจ้าหลอกแล้วเจ้าลิงเอ้ยครั้งหน้าน่ะทำอะไรจงมีสติใช้ปัญญาไตร่ตรองถึงเหตุและผลให้ดีไม่อย่างนั้นเจ้าก็จะต้องเจอเรื่องเดือดร้อนแบบนี้ ทหารเอาลิงไปลงโทษ
พระราชาสั่งให้ทหารเอาเกลือและกะปิ
โอ้ ยไม่น่าเลยเรา
มาทาที่ก้นลิงเพื่อเป็นการลงโทษทำให้ก้นลิงทั้งแสบทั้งร้อนมันจึงเอาก้นไปถูกับพื้นจนเป็นสีแดงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลิงก็กลัวกะปิ
เคเราไม่เอาอีกแล้วอะค่ะร้อนก้นเอ้า
การละครั้งหนึ่ง มีสหายอยู่คู่หนึ่งคือเต่ากับลิงเต่าเก็บกินดอกมะลิไปเรื่อยๆก็ตดพอตดปุ๊บมันก็หอมพระราชาก็เลยตบรางวัลติดทองไปให้ลิงด้วยความอยากก้นทอง
ก้นสีทองก้นสีทองข้าอยากมีก้นสีทอง โอ้โห ใครบังอาจผายลมในสวนของข้า
พระราชากริ้วมากจับลิงแปะทั้งเกลือทั้งกะปิจะใส่ก้นลิงทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะเชื่อแม้กระทั่งเพื่อนเนี่ยต้องใช้ปัญญาในการพิจารณา
สรุปรู้กันหรือยังคะว่าทำไมเจ้าลิงถึงก้นแดงแบบนี้
รู้แล้ว
กะปิเกลือ
เพราะอะไรคะ
โรยโซ่ยเลยค่ะ
กินของเน่า
เพราะเอาทีละคนทีละคนใครคนแรกยกมือขึ้นอ่ะโอเคเจเจก่อนเพราะอะไรคะ
เพราะเขากินของเน่าเข้าไป
เพราะเขากินของเน่าเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
พระราชาโกรธมาก
เอ้าพระราชาโกรธได้ไงอะไรก่อนต้องทำอะไรก่อน
ต้องผายลม
ผายลมเขาผายลมที่พระราชวัง
เขาผายลมลมเป็นไงหอมไหม
เหม็น
เหม็นแค่ไหน
กลิ่นเน่ามาก
โอ้เหม็นมากเลย
เหม็นจนอยากเป็นลมเลยอ่ะ
ใช่พระราชาก็เลยเป็นไงโกรธเลยทำโทษใช่ไหมคะในที่สุดเจ้าลิงก็เลยกลายเป็นลิงก้นแดงเพราะเอาก้นไปถูกับพื้นถูกไหม
ใช่
นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างคะเด็กๆต้องมีสติ
ต้องมีสติค่ะอย่าหลงเชื่อคนง่าย
อย่าเชื่อคนง่ายเหมือนกับเจ้าลิงที่เชื่อใคร
โลภมากลาภหาย
เชื่อเต่าอุ๊ยอันนี้น่าสนใจอะไรนะพัตเตอร์
โลภมากลาภหา
โลภมากลาภหายเจ้าลิงตัวนี้โลภยังไง
อยากได้ก้นทอง
อยากได้ก้นทองใช่ไหมอ่ะฟ้าใสล่ะมีไหมคะ
ไม่ควรหลงเชื่อใครแล้วก็ไม่ควรโกหกใครด้วย
ไม่ควรหลงเชื่อใครอันหลังสำคัญนะแล้วก็ไม่ควรโกหกใครด้วยจริงๆเรื่องนี้เนี่ย เจ้าลิงเนี่ยดันไปไว้ใจใครนะเจ้าเต่าถูกไหมแต่จริงๆแล้วเจ้าเต่าก็ไม่ควรโกหกถูกไหมยิ่งเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อนสนิทซะด้วย
เพื่อนสนิทซะด้วยทำแบบนี้ได้ไงแหมมันน่าโมโหจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะชวนน้องๆเล่นอย่างสร้างสรรค์กันค่ะ
ทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยทุ่งซา
ช่วงเล่นอย่างสร้างสรรค์
เข้าสู่ช่วงเล่นอย่างสร้างสรรค์กันแล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเรามีแขกรับเชิญเป็นใครมา
พี่การ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าถูกนะพี่การแต่ว่าพี่แอปเปิลค่ะแขกรับเชิญของเรา
อาหารสุดโปรดของผมเลย
ใช่แล้วสัปดาห์ที่แล้วพี่แอปเปิลพาพวกเราไปทำอะไรคะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงใช่สนุกไหม ชอบไหมชอบไหมอยากเจออีกไหมคะ โอเคเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะพี่แอปเปิลจาก Apple Show จะอยู่กับเราค่ะขอต้อนรับพี่แอปเปิลค่ะ
แช่แดแดแช่แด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  แด
ขอเสียงหน่อย
ทุ่งซาทุ่งซามาเล่นทุ่ง
ปู่ย่าตายายมาเล่านิทาน
ทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ่ยแช่แดแดแช่แดแดแดแช่
กลางร่มกลางร่ม ต้อนรับพี่แอปเปิลอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่พี่แอปเปิลมาสัปดาห์เดียวมีแฟนคลับนะคะ
จริงเหรอ
นี่คนนี้เลยเตรียมงับอยู่
โอ้ย
ชอบทานซะด้วย สัปดาห์นี้ค่ะพี่แอปเปิลมีอะไรมาร่วมให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันบ้างคะ
ยังเกี่ยวกับเพลงเหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเราได้ฟังนิทานกันไปแล้วเราจะเอานิทานของเราเนี่ยมาแต่งเป็นเพลงกัน
โอเคไหม
นะคะเดี๋ยวพี่แอปเปิลจะลองขึ้นต้นให้ดู
มีเนื้อให้ด้วยเดี๋ยวดูเนื้อไปพร้อมๆกันมาค่ะเห็นไหมเห็นไหม
แล้วเต่ากินดอกมะลิ
ลองอ่านเนื้อเพลงกันก่อนนะคะ
รอบแรก
เต่าเอ๋ยเต่าเต่ากินดอกมะลิเต่าไม่กินจุดจุดจุดจะกินมะลิอย่างเดียว
เต่าไม่กินผักบุ้ง
เนื้อเพลงจะเป็นแบบนี้ลองฟังนะคะทำนองแบบนี้เลย เต่าเอ๋ยเต่า เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กินกะปิ กินแต่มะลิอย่างเดียว แบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ชื่อเพลงนี้ว่าเพลงนิทานสระ
อี อะไรบ้างที่ลงท้ายด้วยสระอี
กะทิ
กะทิ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งหมูปิ้งได้ไหมคะ
โอ้อะไรนะ
เต่าไม่กินอุจิ ทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซา
เอาลองดูค่ะมา
โอเค1 2 3 4เต่าเอ๋ยเต่า
ไป เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กิน
ซูชิ
จะกิน
มะลิอย่างเดียว
น้องเกด
เอ๋ยเต่า เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กินกะทิกินมะลิอย่างเดียว พี่โบลิ่งเต่าเอ๋ยเต่า
พี่โบลิ่งแล้ว
เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กินวาซาบิจะกินมะลิอย่างเดียวเย้ เต่าเอ๋ยเต่า
เจเจ
เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กินกิมจิจะกินมะลิอย่างเดียว เต่าเอ๋ยเต่า เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กินโมจิกินมะลิอย่างเดียว
เก่งมาก
โอ้โหปรบมือตัวเอง
เต่าไม่กินซูชิ
ถามพี่เปิ้ลบ้างพี่เปิ้ลคะวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆทุกๆคนเนี่ยนะคะได้ คิดคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะก็สามารถจะทำแบบนี้ได้นะคะเปิดนิทานให้เขาฟังหรือว่าเล่าให้เขาฟังนะคะแล้วก็ลองมาแต่งเพลงกันแล้วสุดท้ายนะคะนี่ก็บูรณาการเกี่ยวกับเรื่องของภาษาได้อีก
แล้ววันนี้เราลองแล้วนะน้องๆก็ทำได้เช่นเดียวกัน
เก่งมากๆเลยค่ะ
สุดยอดเลยวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆด้วยนะคะที่เป็นแขกรับเชิญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณตาเจ้าของเรื่องนะคะน้องๆคนไหนมีนิทานน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะคะแนะนำกันได้ผ่านทางแฟนเพจของรายการทุ่งซ่าวาไรตี้ค่ะส่วนวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วต้องลาไปพร้อมกับเพลงนิทานสระอิวันนี้พวกเราทั้ง6คนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้า 6:30 นทาง MCOT Family ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ เต่าเอ๋ยเต่า
เต่ากินดอกมะลิ เต่าไม่กินซูชิกินดอกมะลิ
อย่างเดียว
มาแล้วเอ๋ยแท้แดแดแท้แดแดแดแท้ ปู่ย่าตายายมาเล่านิทานทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซาทุ่งทุ่งทุ่งซาทุ่งซาทุ่งซามาแล้วเอ๋ยทุ่งซา